วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดี <laughs> เอาสวัสดีค่ะอืมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monnika Channel นะคะ
จ้า
วันนี้ เรามาอะไรนะ
สังสรรค์
มาสังสรรค์บ้านบ้านพี่หนิง
ปาร์ตี้
พี่หนิง พี่หนิง say hello หน่อยจ้า
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สาวสาวไทยที่อยู่ทาวน์สวิลนะคะ at ทูมาล่าค่ะ แล้วก็อืมพี่พี่อะไรนะ
พี่แพงตาค่ะ
พี่พี่แพงตากำลังจะ มาค่ะ พี่เดือนอ่ะเร็วกำลังอัดคลิปเร็วเร็ว
อะไร
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ คนสวยประจำทาวน์สวิล
โอ้ยตายห่าละ
โอเคอ่ะถึงไหนแล้วต่อพี่แพงตาต่อเลยเจ้านะ
ถือสูตรวางที่เอ้ยเอาวางไว้ตรงไหนนะ
พี่กำลังจะทำไอ้ส้มตำ
เอาขึ้นมาข้างบน
อืม
ปลาร้าค่ะ
อืม
ก้อยไม่เราขึ้นมานะ
นะคะ
เนาะโอเคไม่เป็นไร
จ้า
โอเค
งั้น
เอา
ค่ะใส่
ไอเสียบเสียบๆได้นัวนัวๆได้จ้า
สิเอานัวๆไปไหนฮะ
เอานัวนัวๆเนาะ
เดี๋ยวพี่จะเอา
เอาแบบแซ่บๆอ่ะ
อ่ะอ่ะสัมภาษณ์
น้ำปลา
ห้าสอง
สัมภาษณ์อันพี่แป้งตามาอยู่นี่ดมปะไดจ้า
ไม่ใช่ก็ตรงนั้นเขา
มาอยู่ทาวน์ซิวดมไป
โอ้ ก็สิว่าสี่สิบปีแล้วหรือ
อ๋อสี่สิบปี
พี่จำไม่ได้
อยู่อยู่จนเป็นย่ายเลยเนาะ
เออเออเป็นเป็นคุณย่านะฮะ
แมนบอปาดวันน่ะเป็นคุณย่าเลย อ่ะอ่ะค่ะเชิญ เชิญพี่เดือนคนสวย
ฮะ เชิญทำไมคะ
เชิญอ่ะค่ะเร็วเร็ว
พูดอะไรดีอ่ะ
อ่าเร็วเร็วเร็วนี่อย่านะหนูเห็นหลายคลิปเลยนะเอาเลยจัดการเลย
ทำไมพูดอะไรอ่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะอืม
ใส่ปลาร้าค่ะ
อ่ะปะอ่ะปลาร้าอันนี้ตำอะไร
ผมเป็นคนเชียงใหม่ค่ะ
เออเชียงใหม่เชียงใหม่ค่ะ
พูดอะไรต่อ
เออเชียงใหม่
คนเชียงใหม่พี่เพียงตาเป็นคนที่ไหนนะคะ
พี่เป็นคนชัยภูมิค่ะ
อ๋อชัยภูมิบ้านเดิมเกิด
ชัยภูมิค่ะ เออ
ชัยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่าน
ค่ะ
เออ นั่นแหละ
จักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์
อ่ะ สาวสุรินทร์
ค่ะ
สาวสุรินทร์รายงานตัวหน่อยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
อ่า อาค่ะฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องด้วย
ฝากเนื้อฝากตัว
อ๋อขอพี่ฝากช่องพี่ด้วย
ฝากหัวด้วยนะคะ
อ่ะได้ได้ได้อ่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ ขอฝากช่องด้วยนะคะ
เลยไป
อืม
อ่าช่องของเราชื่อ
เลย
Farmer Daughter ค่ะ Thai Cooking Farmer Daughter
เออฮะ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว
โอเค ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะ
หมดเลย
อ่ะอ่ะต่อต่อ
อ๋อ อันนี้มีแต่ช่องจมูก
อ่ะ อ่ะอ่ะช่องอะไรอ่ะพี่อ่ะอ่ะสาวเมืองเลยก่อนสาวเมืองเลย
ฮัลโหล สามเมืองเลยเมืองเลยค่ะ
เมืองเลยค่ะ ฝากช่องอะไร
ช่องอ่ะ Experience Guide
เออ
Check out
โอเค
สาวเลย
อ่ะ
ไม่ไม่รู้จักช่องนี้เอามีเพลงครบเลย
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
ส่งลิงก์ให้
อ่ะฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ไม่ส่งให้เนาะ
ฝากช่องมา
เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้
อืม
เราไม่จ่ายช่องเจ็ดสาวราชบุรีค่ะ
สาวอะไรนะช่องอะไร สาวราชบุรี
ช่องค่ะช่องเดียวกับน้องมนนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะ
เอออ่ะปุ๋ยปุ๋ยอ่ะปุ๋ยช่องอะไร ไอ้ปุ๋ยช่องอะไร
อันนี้สาวช่องไหน
อ่า เป็นคนจังหวัดตราดค่ะ
เออ
จังหวัดตากไม่มีช่องค่ะ
โอเค
ช่องเดียวกับน้องมนนะคะ
ไม่มีค่ะ ก็
คุย
ยังไม่ได้เปิดช่อง
วันนั้นที่เอ่อไปเอ่อ
รีบรีบรีบมากเลย ลืมเอาไม้มา
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ
เมื่อยมือเลยนี่
Farmer Daughter Thai Cooking ค่ะ
อื ม Thai cooking ค่ะ
อ่า
ไม่มีใครเคยเปิดให้เจอหรอกพี่อ่ะ
อืม ยังไง
จริงเหรอ
เออพี่ของพี่มีช่อง
อืม
อ๋อบอกสิเดี๋ยวเข้าไป
แต่แต่
อืม
กดไลค์กดแชร์
โอ้เพราะว่าพี่ไม่ได้คุกมาเป็นปีแล้วล่ะ วันนี้จะทำส้มตำปลาร้านะคะของอีสานค่ะ
ไป อยู่มาอยู่ออสเตรเลียได้สิบสี่ปีแล้วแต่ว่า
อืม
ไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะ
โอเค
คือ คือเวลาเราเราก็อยากกลับเมืองไทยอะเนาะไปหาแม่แล้ว
เออแล้วแล้วแล้วน้ำพริกแล้วน้ำพริก เขาเขาบอกว่าเขาจะไปเอาน้ำพริกไหมพี่โอ้นี่ไงนี่ไง
เราก็ไปหาลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เมื่อกี้ลูกถามว่า
โอเคค่ะ
น้องมนต์แล้วส่งมาให้หน่อยนะจ๊ะ
ใช่เราต้องเราต้องเอ่อ
จ้า
ของเขาวิดีโอ
ยัง มาคุยเยอะๆหน่อย
เรากดลงเราเรา subscribe
จะไปไหนอะไปใส่ช่องไหน
เอาช่องหนูแหละ ช่องพับอะไร
ถ้ากดไม่ได้เราต้อง sign in
มานี่ มาคุยทางนี้
มันเป็นช่อง
อ่า experience sign
Monnika's Channel แล้วจะให้เขาทำ
อ่า
Channel แล้วก็จะให้ไปทำอะไร
ทำ ไม่เป็นเออทำไม่เป็น
เอาไป
ของพี่ทำตั้งหลายปีแล้ว
อ๋อ
Experience
สวัสดีนะจ๊ะ
แต่
อ่า
แต่ไม่ได้
อ่ะโปรโมทช่องหน่อย พี่เดือนคน
คือ
โปรโมท
สวยมาเลย
ยัง
ช่อง
ช่องยายนางเนาะยายนางเป็นช่องเนาะ
ช่องน้องมนนะคะช่องอะไรนะ
ช่อง Monnika's Channel ค่
ไม่มีเวลา
Monnika's Channel นะคะ
ะ
เชิญกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เขากลับไปไทย
น้องแก้วอยู่ไปไหนอะ
โอ้ยตาย
ยายนาง
นางเขา
แก้วน้องมนไปไหน
ยายนาง
พี่เดือนหนูขับรถมา
อยู่ที่นี่เหรอ
เดนมาร์กอะ
แก้วเดียวกินแก้วหนึ่งก็ได้
ยายนางที่ว่า
อืมอืมอืม
ก็เดี๋ยวขอชาพี่หนิง
ให้ ยายยายนางกินโชว์อะ
คงไม่คิดตังค์มั้ง
เข้าใจ
เดินมาเดนมาร์ก
พี่เดือนหนูกำลังบ่นหนึ่งเลยว่าหายไปไหนทำไมหนูไม่เห็นเฟซเฟิร์สไปไหน
ก็ไปนางเราตัวใหญ่ ตอนนี้เขาไม่ได้กินแล้ว
เหรอ
หมด
ตก
ไม่รู้
ตกอะไรนะเขาเอาอะไรนะ
เดี๋ยวนะ
แล้วไปไหนมา
พี่ก็หาน้องมนต์เมื่อกี้พี่ก็หาเอ๊ะเฟซน้องมนต์ชื่ออะไรวะ
ดีดีดี ยายชมพู่ไงยายชมพู่กินโชว์อย่างเดียวเลยยายชมพู่
อือหื อ กี่ปีแล้วนัดกันกินกาแฟเช้านี่หน้าหนาวนี่
เออ
หนาวอีกนานนึงละ
เออกินเดียวเลยเนาะใครจะไปด่า
วันพุธแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้มน้ำก่อนแป๊บนึง
เขาทำไมเลยใช่ไหมเออจะไปด่าเขาทำไม
จ้ะ
เนี่ยก็อุ้ยโทษ
มนิกาบุญตัว
น้องมนต์ไม่เอา
เดี๋ยวใส่
น่ะพี่หาไม่
เอ
จ๋า
ไม่ไม่เอา
เจอ
ไม่ถูกใจแค่ติชมก็
น้ำอย่างอื่นเหรอ
หืม
พอแล้วไม่ต้องไปด่าแรง
หนูหนูขับรถ
มันมีมันมีแบบว่า
ไปด่าเขาทำไม
apple cider หรือว่าไอเลมอนเนดนะคะก็นะคะพี่
โอเค
เดี๋ยวจะต้มน้ำ
ไม่ถ้าเกิดถ้ากระป๋องคงจะได้อยู่มั้ง
ฮะ
เฮ้ย
เอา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 เลมอนเนดไหม
ลิน
อืมเดี๋ยวหนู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 ทำ
ลินอร่อยเลยอะ
เหรอ
ชาเองพี่
โอเค
ง่ายๆ เพราะว่ามันหนาว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ขอชามาดิพีทหน่อยค่ะ
จ้า
ว้าวแซ่บเลย
โปรโมทให้ลุงพลเหรอ
จ้าพี่อยากกิน
ขอบคุณค่ะ
ต้มเอ่อเดี๋ยวพี่พี่ต้มน้ำอยู่
ชามาดิพีทจังเลย
จ้าจ้าเอาพี่เดือน
พี่เป็น
โฆษณาด้วยสิ
เราไม่กิน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เราไปเราอย่างเดียวใช่
เดี๋ยวหา
อ่ะพี่พี่พี่ก้อย
ผ่านเราเป็นกำลังใจให้
นี่มาโฆษณาหน่อย
โฆษณาอะไร
เร็วๆเพิ่งเพิ่งได้ห้านาทีเองเอาให้ถึงสิบนาที
เนาะเอาให้ให้ได้สิบนาที
อะยืมโฆษณาไป
นี่ไลน์เหรอไลน์
อ๋อไม่ไม่
ไลน์ เหรอ
ขอแก้วใหม่
เอา
แก้วก้อยหาแก้ว
เอาไม้มาวางบนโต๊ะ แต่พอมามาแต่ตัว
เออพี่เห็นเธอซื้อซื้อที่ไหนล่ะ
ไอ้สามีซื้อให้
ใครทำน้ำจิ้มเอ่อน้ำจิ้มเอ่อเอ่อไทยเราอร่อย
อืม
ซีฟู้ดเหรอไม่ไงของพี่เขาในถ้วย
เอ่อ น้ำน้ำจิ้มกับไอ้เนี่ยเอ่อทำกับเอ่อ
น้ำจิ้มเอ่อหมู
หมู
เอ่อหมู
ย่างหมูทอด
ย่างไม่ใช่น้ำจิ้ม
หมูอบหมูอบ
มันไม่ค่อยอร่อย
แจ่ว
ค่ะน้ำจิ้มแจ่วอะน้ำจิ้ม
มันมันมันขาดอะไรเหรอ
เปรี้ยวๆอะอร่อย
ค่ะ ต้องใส่พริกป่นแล้วก็
มันไม่อร่อย
ต้องใส่เอ่อ
มะนาว พริกป่นมะนาวแล้วก็ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วใช่
ที่มีข้าวคั่วเอาให้เดินทำ
แล้วก็
อืม
เออ น้องเดือนไปทำ
อ่า
สาว
อ่า
ไปเร็วเหมือนเราเล่ากันสิ
สาว สาวสาวๆรู้สึกยังไงมั่งคะมาวันนี้
อ๋อ
มี
รู้สึก happy ยินดีค่
happy ค่ะ
มีมีมีนัดห
happy มาก
ะ
มายอะไรกันยังไง
เลย อืม
อ่ามาสังสรรค์นะอาหารการกินค่ะ
ของพี่หนีมีพี่ฝนไหมคะ
ว่าใครอยากทานอะไรก็ทานไปนะคะ
คนนี่นี่นี่
พี่รู้ไหมว่าหนูถืออย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะหนูหมุนหมุนกล้องไม่เป็น
อ๋อ
ก็เลยถือเมื่อยมือไม่ใช่อะไรนะหนูหนูหมุนกล้องไม่เป็น เออเดี๋ยวจะหาว่าให้มันถืออะไรวะไม่ใช่ไอ้ที่ถือถือนี่บางทีบางทีเนี่ยไอ้
ไปหัดก่อนไปหัดก่อน
ไอ้ เออ อันนี้อันนี้ไม่ต้องหัดหรอกเอาแบบโดยตรงเลยประสบการณ์โดยตรงเลย
ไปฝึกก่อนไปฝึกก่อน โอเคไปฝึกก่อนตอนนี้อยู่ในครัวเนี่ยนะตอนนี้ทำทำอาหารการกินไหมคะ
เนี่ย โอเค โอ้
ไทยๆอะค่ะ แบบไทยๆแบบอีสาน
อือหือ
คลาสสิกเออคุณอีสานทั้งหลายเนี่ยนี่แหละค่ะ
อือหือ อือหือโอ้โห
โอ้มันละลาย
โอ้โห ดูเออดูเชฟ เชฟ เชฟก็สับยานะคะ
MasterChef
ระวังนิ้วมือนะคะเชฟเชฟเชฟ
มาเชฟนะคะระวังนิ้วนะคะ
อื
เสียวลอยเลยค่ะ
ม อันนี้อันนี้ส้มตำปลาร้าค่ะกำลังลงครกแสบนวดจากเจ๊แพงตานะคะ
ค่ะ
เจ๊แพงตามาไกลมากจาก
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ แอนเจ้าภาพอืมเศรษฐีนีจากจังหวัดเลยนะคะ เศรษฐีนีมาจังหวัดเลย
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
อันนั้นเศรษ
ไม่ใช่เศรษฐีนีนะคะ
อันนั้นเศรษฐีนีจากเชียงใหม่หรือเชียงราย
เชียงใหม่ค่ะ
ไปเชียงใหม่เชียงใหม่นี่เศรษเศรษฐีนีจากชัยภูมิค่ะเศรษเศรษฐีนีตำส้มตำปลาแดกเด้อจ้าเด้อเป็นตอนบ่มีตอนบ่เปิด
สีกสีกประแดกว่าบัดลอกปอนะ
ป๊าด
I'm lost track.
ปลาแดกปลาแดกทางใดล่ะนะ
อืม
พี่คมดีนะ
อื
จัก
ม
เออ
พี่จะได้ทำนี้ใช่ไหมคะใช่จิ้มใช่ไหมคะ
อื มแสบคักแสบแน่
ข้าวหอม
ปะนะ
ข้าวหอมข้าวคั่วพริกป่นค่ะ
อืม
พริกป่นเราไม่มี
เอา
มันหมด
ไม่ได้คั่วเลยไง
เอา หนิงจะให้พี่เอาใส่ตรงไหน
เอาเอาเอาพริกสดเอาพริก
ใส่นี่เหรอ
ยังไงพริกนั้นก็ได้ค่ะเอาพริกนั้นอะมาเดี๋ยวหนูสับพริกแห้งมัน
พี่ยังไม่คั่วเหมือนกันหมดแล้ว
ไอ้
ไม่ต้องคั่ว
มีช่องยัง
เนาะได้ได้ค่ะ
ไม่มีค่ะ นี่
อะอะอะไรนะ
สับพริกแห้งใส่เลย
อะไรฝากช่องหน่อยดิ
อ๋อหนูไม่มีช่องค่ะหนูอิสระ
เออ โอ้ ยตายตายช่องอิสระอะ
หนูเป็นคนขี้เกียจ
เออ
อืม
บะมีช่องอ้าวมอนทำไม
ช่องอะไร
ยืมช่องยืมช่องคนอื่นใช้
พี่น้องมนหา
อะไรคะ
หนาวแล้ว
อะไรพี่เดือน
พี่ทำไมพี่หาน้องมนไม่เจออ่ะ
ตายแล้ว
หนูไม่เห็นพี่ตั้งสองสามเดือนแล้วนะ
ก็พี่ก็หามนไม่เจออ่ะไหนหาพี่สิ
อื มหาพี่สิหนูยังจำชื่อพี่ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
จะเอาใส่ครกได้ไหม
โอเคนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะคะ
นี่นี่ปลาร้านี่ อย่าเพิ่งจบ
อย่าเพิ่งจบ
เพิ่งทำเสร็จ
อ๋อ อย่าเพิ่งจบค่ะ อันนี้
เพราะว่ามันไม่
นี่ค่ะ
เนี่ยจบ
มันไม่
ตบท้ายด้วย
มันนิ่มอะค่ะ
อันเอียงกับเศรษฐีนีจากไอชัยภูมิเป็ดตำปลาร้า
ส้มตำปลาแดกค่ะ
ตำปลาร้า แซ่บๆนะคะ สวัสดีค่ะ